ท่านผู้ชมครับกว่าเราจะได้ใช้งานจากกระถางต้นไม้ที่ทนทานแบบนี้ กระถางจะต้องผ่านการเผาที่อุณหภูมิกว่า 900 องศา แต่วันนี้เรามีงานวิจัยที่สามารถลดอุณหภูมิในการเผาลง และชิ้นงานก็มีความแข็งแรงเท่ากัน
เราทราบอยู่แล้วว่า ในส่วนของต้นทุนอย่างหนึ่งของการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมาจากเรื่องของการใช้พลังงานเชื้อเพลิง ก็เลยคิดว่าจะมีวิธีการไหนที่จะทำให้อุณหภูมิการเผาของเครื่องปั้นดินเผาลดลงได้กว่าที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน
และนั่นก็เป็นที่มาของการทำวิจัยครั้งนี้ครับ ที่สถาบันวิจัยโลหะและวัสดุจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เขาสามารถลดอุณหภูมิการเผาจากเดิม 900 องศาเซลเซียส ให้เหลือแค่เพียง 700 องศาเซลเซียส ซึ่งลดลงไปได้ถึง 200 องศาเซลเซียส เทคนิคก็อยู่ที่การนำฝุ่นหินปูนที่เหลือทิ้งจากโรงโม่หิน มาผสมกับดินในอัตราส่วน 1:1 ครับ แต่ผมก็ยังสงสัยว่าฝุ่นหินปูนมันช่วยลดอุณหภูมิได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
การ ใช้ส่วนผสมในเครื่องปั้นดินเผาเขาจะใช้ทรายเป็นองค์ประกอบประมาณสัก 30% อยู่แล้วนะจากการทดลองของเรา เมื่อมีการใช้ฝุ่นหินปูนแทนที่พฤติกรรมการหดขยายตัวของฝุ่นหินปูนเนี่ยเป็นไปในแนวทางเดียวกับดินก็คือจะหดตัวเหมือนกันในช่วงอุณหภูมิที่ต่ำเพราะฉะนั้นที่อุณหภูมิต่ำการใช้ฝุ่นหินปูนจึงช่วยในการลดอุณหภูมิการเผาลงได้
โอ้โห มีวิธีลดอุณหภูมิการเผาดีๆ อย่างนี้ ก็ทำให้เราลดเชื้อเพลิงลงไปได้เยอะเลยสิครับ ถือเป็นการลดต้นทุนการผลิต แถมยังเป็นการนำวัสดุเหลือใช้ อย่างเช่นฝุ่นหินปูนจากโรงโม่หิน มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ช่วยลดมลภาวะได้อีกด้วยนะครับผม
ปัญหาหนึ่งคือถ้าเขาเอาเป็นการเผาโดยที่เป็นเตาฟืนนี่อาจจะลำบากนิดนึงเพราะต้องไปปรับเรื่องของ การสุมไฟที่ชาวบ้านเขาจะเรียกว่าการสุมไฟนะคะแต่ว่าถ้าโรงงานนั้นๆใช้ในส่วนของเตาที่เป็นเตาไฟฟ้าหรือเตาแก๊สที่เขาคุมอุณหภูมิได้ก็จะไม่มีปัญหา
เห็นไหมล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตาฟืน เตาแก๊ส หรือตู้อบ ก็สามารถใช้เผาได้เหมือนกัน แต่การเผาด้วยเตาฟืนจำเป็นต้องอาศัยความชำนาญในการควบคุมอุณหภูมิกันด้วยนะครับ ถ้าควบคุมอุณหภูมิดีๆ เราจะได้เครื่องปั้นดินเผาที่มีคุณภาพ แถมยังประหยัดพลังงานมาใช้งานกันด้วยล่ะครับ
การใช้วัสดุเหลือใช้จากโรงโม่หิน การใช้พลังงานต่ำในการเผา การลดปริมาณการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ คุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ ส่งผลให้งานวิจัยชิ้นนี้ ได้รับรางวัลชมเชย ผลงานประดิษฐ์คิดค้นปี 2551 จากสภาวิจัยแห่งชาติ
สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด